ชีวิตเนี่ยไม่เคยคิดคาดฝันว่าจะต้องมาเป็นครูจะต้องมาเป็นอาจารย์แต่พอในวันนี้พอขึ้นมาถึงระดับผู้บริหารแล้วแล้วบอกว่าฉันทำได้ด้วยเหรอ สมัยก่อนเนาะในการที่แบบเราได้ได้มีโอกาสได้ไปเรียนที่โรงเรียนขุงรัชดาภิเษกต้องใช้คำนี้เนาะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอเราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไปเรียนโรงเรียนนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเรามานึกถึงอ๋อแม่เราอยากให้โรงเรียนไม่ต้องไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ยชีวิตมันก็มันก็ดีนะเราจากเด็กชาวสวนพอมองย้อนกลับไปในสมัยนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้ถ้าไม่ถ้าไม่มีวันนั้นมันคงไม่มีวันนี้นะ โรงเรียนน่ะบ่มบ่มเราจนกระทั่งเรามามามีประสบการณ์ในชีวิตเนาะในในการต่อสู้กับโลกแห่งความเป็นจริงตอนที่เรียนสมัยเรียนเนี่ยเราก็มันก็พบเจออะไรเยอะแยะเนาะในขณะที่เรียนไปอุ้ยทำไมต้องทำเกษตรด้วยล่ะทำไมต้องไปปลูกต้นไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงวันนี้เราจะถึงบางอ้อทั้งหมดเลยว่าทำไมครูนะคะทำไมสถานศึกษาต่างๆที่เขาเคี่ยวเข็นเราบ่มเพาะเราเพื่อให้เราเป็นคนดีเพื่อให้เราเป็นคนเก่งและในวันนี้สิ่งเหล่านั้นมันก็ตอบสนองกลับมาในตัวเราเราจะต้องมาดูแลเนี่ยนักเรียนน่ะตั้งแต่ปฐมวัยอ่ะยันนักศึกษาระดับปริญญาเอกอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ ตัวอาจารย์ผู้เองเนี่ยมาเป็นอาจารย์เต็มตัวเลยนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบไม่คิดเลยว่าเราจะทำได้อะเราจะเป็นอธิการได้แต่พอเราทำงานแล้วแล้วเราบอกเรามองถึงความสำเร็จของตัวเราว่าอ๋อที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้ว่าเราเตรียมความพร้อมทำตัวให้เบาเก็บประสบการณ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างสักวันต้องมีคนเห็นในเรื่องของฝีไม้ลายมือในเรื่องของการในการบริหารบริหารจัดการต่างๆนะคะในในระบบการศึกษาที่เราดำรงตำแหน่งอยู่ว่าเป็นอาจารย์เป็นสายวิชาการสิ่งเหล่านี้มันเลยมีวันนี้ที่แรกเราก็คิดนะและทุกคนก็คิดว่าเพื่อนๆที่เป็นศิษย์สวนสุนันทาด้วยกันนะคะก็บอกว่าชมพู่เว้ยพวกเรามาช่วยสวนสุนันทาเนี่ยแล้วเธอเนี่ยมาจากสายธุรกิจอะแล้วเธอเข้าไปเป็นอาจารย์เนี่ยมันจะรอดหรือวะงานมันก็ยุ่งมากเลยนะเพราะมันเป็นในส่วนของราชการกฎระเบียบมันมากมายมันไม่เหมือนในเอกชนที่เราทำคิดอยากจะทำอะไรเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในส่วนงานราชการเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งแล้วก็วุ่นวายมากอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมารับผิดชอบเด็กนักเรียนนักศึกษาอีกมากมายเลยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญทุกคนก็ตราหน้านะคะเพื่อนๆว่าชมพู่เอ้ยแกจะทำได้เหรอเราก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่รู้นะคะอันนี้มันวัดกันด้วยชีวิตเมื่อทำแล้วมันต้องทำให้ดีแล้วมันต้องทำให้ได้แล้วมันต้องทำให้สำเร็จอันนี้คือตั้งปณิธานเมื่อบรรจุเข้าเป็นอาจารย์ที่สวนสุนันทา เรายังไม่หยุดในการก้าวแค่นี้เราจะต้องนำพาองค์กรของเราเนี่ยไปสู่องค์กรชั้นแนวหน้าสิ่งไหนที่คนอื่นเขาทำได้เราบอกว่าเราต้องทำได้แล้วเราต้องทำให้ได้ดีกว่าเขานะคะสิ่งนี้ค่ะคือสิ่งที่มันฝังอยู่ในหัวใจของความเป็นครูที่เราจะต้องขับเคลื่อนในเรื่องของ หลักสูตรเรื่องของชื่อเสียงของมหาลัยรวมถึงการบ่มเพาะลูกศิษย์ในรั้วของสวนสุนันทาเพื่อให้ประสบความสำเร็จในแต่ละขั้นแต่ละตอนในช่วงวัยชีวิตของเขาที่อยู่ในสวนสุนันทาค่ะ